Thirty years had passed, decades without rain. The once fertile plains of Fars had become as barren as the Lut Salt Desert. A few arrow shots from Persepolis. The Kushans, bloodthirsty warriors from the east, were attacking Persia.
BCMGameChanel สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาพูดคุยหลังจากได้ลองเล่นนะครับตัวเกม Prince of Persia ภาค
The Persian soldiers defended the land,
The Lost Crown นะครับผม
no matter the cost.
ตัวเกมนะครับวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะครับมกรานะครับผม ราคาขายก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
Ardashir resisted heroically,
มีทอนนะครับสำหรับตัวแพ็กเกจ Standard นะครับ
but his men fell one by one.
ก็ หลังจากที่ได้ลองเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเกม
Anahita summoned her remaining strength in battle.
สนุกดีนะครับเนื้อเรื่องของเกมก็จะเป็นการตามหาช่วยเหลือนะครับ องค์ชายนะครับ โดยกลุ่มนักรบของเปอร์เซียนะครับผม กราฟิกของเกมนี้จะเป็นลักษณะของตัว
For Yuvishka,
Toon Shade นะครับผม
the Kushan general,
อ่าแล้วก็มุมมองการเล่นจะเป็น
victory was certain.
ทู ดี นะครับผม จะเป็นการใช้แผนที่นะครับ แผนที่ผืนเดียวเลยนะครับ
Until
ก็คือ
history took a different turn.
วิ่ง เดินหน้าถอยหลังนะครับผม ลักษณะของเกมก็มาในแนว Prince of Persia ที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่ในยุคแรก
The Seven Immortals were the best warriors in the kingdom.
ๆ เลยนะครับ ก็ตามสไตล์ของ Prince of Persia ก็จะเป็นการสไลด์นะครับ กระโดดเกาะโหนนะครับ กระโดด
One of them
ไต่กำแพงนะครับ
would become a legend.
แก้ปริศนาเพื่อรับของรางวัลนะครับ ก็จะมีพวกทั้ง quest หลักนะครับ แล้วก็เป็น side quest นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นเกมสักเล็กน้อยครับ
Onward, immortals! None of you will leave here alive.
เริ่มต้นก็เขาก็ยังจะสอนนะครับการต่อสู้นะครับ ว่ากดปุ่มไหนเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ หลักๆเกมนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเน้นให้กด parry นะครับผม กดบล็อกให้ถูกจังหวะนะครับ จะทำให้เราได้เปรียบในการต่อสู้นะครับผม ตัวเกมก็ control ง่ายนะครับ ก็มีแค่สไลด์แล้วก็วิ่งเร็วนะครับ ที่เป็น dash กดปุ่ม อาร์ สอง ค้างไว้นะครับ ขณะวิ่งก็จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับการกระโดดเกาะนะครับ กระโดดชิ่งนะครับ เพื่อที่จะไปยังพื้นที่ต่อไปนะครับ ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของตัว Prince of Persia เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นการ parry นะครับ ถ้าดวงตาเป็นสี เหลืองนะครับ ก็จะมีการ parry ได้นะครับ ถ้าเป็นสีแดงก็คือ parry ไม่ได้นะครับผม เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเกมนี้ที่ทำมาให้ ดูสวยงามก็คือเวลาเรา parry หรือเราป้องกันได้นะครับ ก็จะเป็นการเคาน์เตอร์นะครับ โดยเขาจะใส่เป็นแอนิเมชันเข้าไปนะครับสำหรับศัตรูตัวนั้นเลยนะครับผม เนื้อเรื่องหลักของภาคนี้ก็ตามที่ได้บอกไว้เลยนะครับ จะเป็นการออกตามหาเจ้าชายนะครับผม โดยพระเอกของเราซากอนนะครับ เป็นหนึ่ง ในทหารนะครับที่ได้ออกตามหา
Thirty years ago, the divine bird Simurgh graced
ช่วยเหลือเจ้าชายกลับมา
and your forces have once again saved.
นะครับผม การช่วยเหลือเจ้าชายก็จะเป็น quest หลักนะครับ ส่วน quest รองหรือ side quest ก็จะมีควบคู่กันไปนะครับ
Step forward, Sargon.
ซึ่ง
Word of your deeds precedes you through the streets of Persepolis.
ถ้าใครอยากจะให้ ตัวเกมเล่นง่ายนะครับหรือ ตัวเอกเรามีพัฒนาการที่
We must find Prince Hassan.
เก่งขึ้น ก็ต้องทำ side quest ด้วยนะครับ ก็เลี่ยงไม่ได้เลยนะ เพราะว่าใน side quest ก็จะมีพวก เครื่องรางพวกอาวุธนะครับต่างๆ แจกให้เพื่อที่จะเอามาทำการอัปเกรดนะครับ พลังที่พระเอกเรามีตั้งแต่เริ่มแรกเลยเขาเรียกว่าเป็นตัวอัลท่านะครับ ตัวนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อขีดเต็มนะครับ ก็จะเป็นการกด แอล สอง พร้อมกับสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นการใช้ท่า Ultimate นะครับ ตัว Ultra นะครับ ก็จะมีเกจของเขาอยู่นะครับ ตัว Ultra นี้ก็จะขึ้นมากับการเราโจมตีนะครับ เกจก็จะเต็มแล้วก็จะใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับผม ตัว monster ในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้น่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่า ถึงแม้เราจะใช้ map นะครับ หรือแผนที่แค่แผนที่เดียวก็จริงนะครับ แต่มันก็จะเป็นโซนต่างๆนะครับ ตัว monster ก็จะเปลี่ยนไปตามโซนนั้นนะครับผม ก็ทำให้ monster เจอ monster แปลกๆเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ตัว monster เองก็มีทั้งตัวที่จะเรียกได้ว่าเป็น mini boss ก็ได้นะครับ อ่า อย่างมีไอ้พวกตัวเล็กที่เป็น พวกลูกกระจอกหางแถวนะครับ แล้วก็มีตัวโตขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นบอสนะครับ ตัวบอสนี่ผมบอกได้เลยว่าทำมาแบบโหดจริงนะครับ บอสก็คือตัวใหญ่กว่าเราทุกตัวนะครับ ไม่มีตัวไหนที่เท่ากับเราเลยนะครับผม เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ Prince of Persia ก็ ต้องมีในลักษณะนี้เลยครับ ห้อยโหนโจรทะยานนะครับ ไต่กำพงกำแพงนะครับ แก้ปริศนาเพื่อที่จะไปยังสถานที่ต่อไปหรือเพื่อที่จะรับของนะครับ ก็ บางจุดก็ถือว่าเล่นเอามึนงงเหมือนกันนะครับ อ่า ที่ง่ายหน่อยก็คือตรงไหนที่ไปไม่ได้นะครับ หรือณจุดที่เรายังไม่มีของที่จะให้ผ่านนะครับ ตัวแมปเองก็จะปิดไว้นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะกระโดดหรือทำอะไรข้ามไปได้เลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือคุณก็ต้องเดินตามเนื้อเรื่องอยู่พอสมควรนะครับผม
Something.
ในเรื่องของการอัปเกรดตัวละครนะครับ ก็จะมีพวกเครื่องรางนะครับ ที่เอาไว้ใช้ในการเพิ่มความสามารถการป้องกันการโจมตีนะครับ มีทั้งการอัปเกรดอาวุธนะครับ ต่างๆ พวกนี้ก็จะมีซื้อขายในร้านนะครับ ซึ่งจะมีเป็นจุดหลักๆให้เราเข้าไปซื้อขายได้นะครับ ตัวเกมก็จะมีตัว Fast Travel นะครับ ให้เราใช้ในการกลับมายังจุดที่มีร้านค้านะครับ เพื่อที่จะใช้คราฟของใช้อัปเกรด หรือแม้แต่กระทั่งซื้อแผนที่ซื้อเครื่องรางที่เอาไว้ใส่ในตัวเราเองก็มีขายในบางชิ้นนะครับ บางชิ้นเราก็ต้องไปเก็บเอาตามจุดต่างๆภายในด่านนะครับผม ตัวผลึกนะครับที่เอามาไว้ใช้ในการซื้อของหรือการซื้อเครื่องรางหรือทำการอัปเกรดต่างๆนี้นะครับ เราสามารถหาได้ในฉากนะครับ เป็นการทำลายสิ่งของที่อยู่ภายในฉากเองก็ได้นะครับ หรือจะได้จากการต่อสู้บอสนะครับ แล้วก็ต่อสู้กับตัว monster เองนะครับ ช่วงแรกก็อาจจะหายากหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครขยันนะครับ ตัว monster เองนะครับ เวลาเราเข้าออกฉากใหม่ มันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการ checkpoint นะครับ มันก็จะมีต้นไม้นะครับ ให้เราเข้ามา checkpoint นะครับ ในตัวต้นไม้เองก็จะสามารถใส่พวกตัว amulet เองนะครับ ใส่พวกเครื่องรางต่างๆ ก็ต้องมาใส่ในตัวของต้นไม้นะครับ แล้วก็ต้นไม้เองก็จะสามารถทำให้เราฟื้นฟูพลังได้นะครับ ในจุดนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทำการใส่ตัวพวกท่า ultimate ของเรานะครับ หลังจากที่เราได้ท่าใหม่เราก็ต้องกลับมายังต้นไม้นะครับ เพื่อที่จะใส่ท่าเข้าไปนะครับ ตัวท่า ultimate เราก็เลือกใส่ได้แค่สองแบบนะครับ เดี๋ยวเล่นๆไปมันก็จะมีปลดล็อกมาให้นะครับผม ซึ่งตัวเอกเรานะครับก็จะสามารถนะครับมีพวก skin นะครับ หรือพวกท่าหรืออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ที่ใช้ในการผ่านฉากต่างๆ ที่เราไปแล้วยังไปไม่ได้นะครับ ต้องย้อนกลับไปใหม่นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ตัวเกมถือว่าทำออกมาได้ดีสนุกนะครับ เนื้อเรื่องก็สนุกเข้มข้นดีนะครับ หลังจากที่ได้เล่นไปสักครึ่งเรื่องแล้วนะครับผม ก็ถ้าใครยังมองหาเกมแอคชั่นที่เอาไว้เล่นแบบ
Remember, Sargon.
ไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะ เพราะว่าตัวเกมเองก็
I am Sargon.
จะมีการบังคับ
I have come to challenge the White Lion of Persepolis.
ให้เรา ไปในจุดที่มันไปได้จริงๆนะครับจุดที่ไปไม่ได้ไม่ต้องไป
You stray dog.
ฝืนนะครับผม
What ditch did you crawl out of?
ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าซื้อมาเล่นเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมแอค ชั่น
Lower your weapons.
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
General Ned. Stand down.
มี อะไรพูดคุยกันได้นะครับผม
He'd tear you apart.
ส่วนในเรื่องของ gameplay นะครับ ก็กำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะอัพลงภายในช่องนะครับ
Where should we deliver your corpse, young man? Dump me on the banks of the Aras, on the Yazd Plains.
ขอบคุณ ที่ติดตาม รับชมกันนะ ครับ ยังไงช่วย
It's all the same to me.
กดไล ค์กดแชร์หรือกดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิป นี้นะครับต้อง
What brings you here, young warrior?
ขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ ครับผมสวัสดี
People say you're the greatest warrior in all of Persia.
ครับ
So, I've come to prove them wrong. And bravery is what makes us immortals.